Imagine there's no heaven. It's easy if you try.
เอาน้อง น้อง
โทษครับ ปลาที่เหลือจะให้ไปห่อไหมครับ
สงสารมัน เอาไปปล่อยเถอะ
อาเมงอ่ะ
มาม่า
ไหนมานี่สิ
มามาทำไม
ไหนก้มลงที่ ไหนสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วไง ทำไมกินทิ้งกินฟาง จำที่อามาเคยสอนให้ท่องก่อนกินข้าวได้ไหม
ปอปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขนส่งจากแดนไกล ใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมัน แช่เย็นก็เสียไฟ หุงต้มซ้ายเก็ตทั้งนั้น พลังงานต้องหมดกันโอ้ลูกหลานจำจงดี
อีกเที่ยวสิ
ปอปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป
กินทิ้งกินขว้างพลังงานสูญเปล่า รวมพลังหารสอง ลดพฤติกรรมสิ้นเปลืองพลังงาน
ขนส่ง จากแดนไกล